ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับกับผมหนุ่มเสือนะครับก็มายืนอยู่ที่ลานหินแตกในช่วงเย็นๆของวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับนะฮะบริเวณลานหินแตกครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาติดตามชม ดอก กล้วยไม้ดินนะครับมีชื่อว่าดอกช้างงาเดียวนะครับดอกช้างงาเดียวในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับจะเริ่มแตกมานะครับในต้นฝนนี้นะครับ นะพร้อมๆกับเปราะภูนะครับที่จะติดตามกันไปนะครับแต่ต้องเอ่อขอเรียนให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันก่อนนะครับว่าในช่วงเดือนพฤษภาถึงมิถุนาของทุกปีเนี่ยสองเดือนนะครับทางอุทยานเขายังปิดอยู่นะครับปิดเพื่อไม่ให้ มีการท่องเที่ยวนะครับเพื่อฟื้นฟูธรรมชาตินะครับที่ภูหินร่องกล้าจะทำลักษณะนี้ทุกปี พฤษภามิถุนายนนะครับแต่ก็ต้องกราบขออภัยด้วยที่กระผมหนุ่มเสือนะครับมาเก็บภาพสวยๆในช่วงอุทยานเขาปิดนะครับให้ผู้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็ไม่ว่ากันครับเพราะว่ากระผมหนุ่มเสือก็หลายท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นคนข้างในนะครับอยู่ข้างในนี้แล้วนะครับนะ ที่ภูหินคนของภูหินนะครับก็เลยว่าต้องฉวยโอกาสเก็บภาพทั้งน้ำตกดอกไม้อะไรต่างๆนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับในช่วงปิดอุทยานสองเดือนนะส่งไปให้ชมกันทางช่อง YouTube ครับอ่ะช่วงนี้กระผมหนุ่มเสือจะพาไปชม ดอกช้างงาเดียว พร้อมๆกันเลยครับ จากนั้นครับเดินมา ตามสะพานก็เจอแล้วครับนะอยู่ร่องหินเลยนะครับร่องหินแตก นะก็เป็นกลุ่มใหญ่เลยนะครับแต่อาจจะ เห็นได้ห่างนะครับ ยังมีอีกหลายต้นนะครับหลายกอที่จะต้อง เอ่อให้ได้ชมใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวกระผมจะ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ครับนี่แหละครับนะก็วันนี้ ก็คงจะ อยู่ชมพระอาทิตย์ตกที่ลานหินแตกด้วยนะครับ นี่แหละครับมาถึงร่องนี้บริเวณกลางลานนะครับ ก็ร่องนี้ลึกมากนะครับไม่ต่ำกว่าสิบเมตรนะครับ มีเสียงน้ำไหลอยู่ข้างล่างด้วยครับมีเสียงน้ำนะครับ นี่ครับพอเดินมาถึงตรงนี้นะครับก็มีอีกกลุ่มนึงนะครับ นี่เลยนะครับ ดอกช้างงาเดียวนะครับ จะขึ้นในช่วงต้นฝนนี่เลยนะครับในช่วงเดือนมิถุนา มาเป็นชุดแรกเลยนะครับ นี่ให้ชมใกล้ๆเลยครับ ถ้ามากันเองนะครับก็มาได้นะครับที่ลานหินแตกนะครับ หากช่วงเขาเปิดอุทยานแล้วนะครับในช่วงนี้ก็ ปิดอยู่สองเดือนในช่วงเดือนพฤษภากับมิถุนา ไปเปิดหนึ่งกรกฎาคมนะครับ มาเที่ยวกันเองนะครับก็ให้สังเกตดู เสาแล้วก็ลูกศรตรงนี้นะครับนะจะมีเป็นระยะระยะนะครับ สะพานเขาก็ทำใหม่นะครับใช้ปูนนะครับแข็งแรง ยุคก่อนอาจจะเป็นไม้นะครับ ครับนี่ไงครับว่าแล้วนะครับเปราะภูนะครับก็โผล่ขึ้นมา หนึ่งดอกแล้วครับ นี่เลยให้ชมใกล้ๆดอกเปราะภูจะเป็นแบบนี้นะครับ เพิ่งออกมาดอกนึงนะครับบริเวณจุดนี้ แล้วก็จะออกเป็นกระจัดกระจายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ช้างงาเดียวอีกนะครับ หนึ่งกอ สามกระจุกครับ สวยงามมากนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะบานมากแล้วนะครับ ก็นอกจากจะเป็นพวกช้างงาเดียวหรือ เปราะภูอะไรต่างๆนะครับตามลานหินแตกเนี่ย ก็กลุ่มเฟิร์นเยอะแยะเลยนะครับที่เห็นนะครับตรงนี้ ที่เป็นใบยาวๆนะครับใบยาวๆ สีเขียวๆ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับเรียกว่าเฟิร์นเกล็ดนาคราชนะครับ เฟิร์นเกล็ดนาคราชนะครับสรรพคุณถอนพิษครับเช่นต่อแตนแมลงป่องอะไรต่างๆเนี่ยก็เอาใบหรือว่า เถาของเขาเนี่ยทุบๆๆนะครับบีบน้ำใส่นะครับ นะชุบน้ำหน่อยนะครับให้มีน้ำก็บีบไปใส่ที่แผลโพะที่แผลไว้นะครับอันนี้ก็ คลายปวดได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาถึง บริเวณหน้าผานะครับจุดชมวิว ของลานหินแตกนะครับนี่ก็เป็นระยะทาง เข้าออกนะครับของเขานะครับ ครับนี่เลยบริเวณหน้าผานะครับเป็นสันหิน นะฮะยาวๆนะครับ ก็คล้ายหินปุ่มนั่นแหละครับ แต่อยู่คนละที่ครับเรียกไม่เหมือนกันนะครับที่นี่หินแตกนะครับมีร่องเยอะ นะฮะก็เป็นปุ่มเหมือนกันนะครับการเกิดคล้ายคลึงกันนะครับ นี่แหละครับผมก็มา ยืนอยู่บริเวณจุดชมวิวนะครับ ของลานหินแตกแล้วนะครับจะมองเห็น ทิวเขานะครับ แถวแถว ซับไพวันนะครับ ทางฝั่งอำเภอชาติตระการนะครับแล้วก็ใกล้ๆที่เห็นเป็น กลุ่มควันนะครับแล้วก็สังกะสี ใสๆนะครับก็เป็นหมู่บ้านของชาวบ้านที่ เขตอำเภอนครไทยบ้านห้วยน้ำใสห้วยติ้นตังอะไรต่างๆนะครับ ทางขึ้นมาที่ภูหินร่องกล้านะครับ นู่นเลยครับ อยู่ ข้ามร่องไปฝั่งโน้นนะครับ ดอกช้างงาเดียว เป็นกลุ่มใหญ่ทิวแถวเลยนะครับ บานเยอะแล้วนะครับ เป็นกลุ่มใหญ่ทิวแถวเลยนะครับ อยู่ เลยร่องหินไปนะครับ ฝั่งโน้น นะดอกช้างงาเดียวนะครับ พร้อมกับ ต้นเปราะพูนะครับ ที่เขียวๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีการ ช่องทางข้ามไปฝั่งโน้นครับ จุดชมวิวนะครับ กำลังข้ามไปที่ ดอกช้างงาเดียวครับ นี่นะครับ เป็นกอเป็นสวนเลยนะครับ ดอกช้างงาเดียวที่กำลังตามหาอยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะแพนภาพไปให้ชม นู่นเลยบริเวณจุดชมวิวนะครับ กระจัดกระจายอยู่แถวนี้เลย นี่หนาเลยนะครับ เยอะเลย ครับนี่ก็มีทั้งบานนะครับ แล้วก็กำลังตูมอยู่นะครับ นี่แหละครับ ดอกตูมจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ก็มีลมพัดหน่อยนะครับ หน้าผา ครับก็ให้ชมถึงกลุ่มของต้นของเปราะภูด้วยนะครับ บริเวณแถวแถวช้างงาเดียวสวนนี้ครับ ริมหน้าผาลานหินแตกสวยมากเลยนะครับ ถ้าออกดอกมานะครับ สีขาวนะครับ อันนี้ก็ถึงตั้งแต่กอขึ้นมาเลยนะครับ หนึ่งปีหนึ่งปีนะครับ มาหนึ่งรอบนะครับ ปีละครั้งนะครับ ดอกช้างงาเดียวนะครับ จากนั้นก็ กอของเขานะครับ ก็เหี่ยวล้มตายไปแล้วก็มาแตกใหม่นะครับ เป็นดอกใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ จะ วนเวียนอยู่ลักษณะนี้ครับ ดอกช้างงาเดียว ลมเย็นๆนะครับ ช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตก ครับนั่นก็คือความสวยงามของทางธรรมชาตินะครับ พันไม้ดอกไม้นะครับ ทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ แล้วก็ลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ ดอกช้างงาเดียวนะครับ <laughs> บางท่านบอกว่าลืมชื่อแล้วนะครับ ดอกช้างงาเดียวนะครับ นะก็ ออกตามลานหินในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ได้พบกันเยอะแยะเลยวันนี้นะครับ ก็ถือโอกาสเก็บภาพนิ่งๆนะครับนะ ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมดอกช้างงาเดียวกันนะครับ บริเวณลานหินแตกครับ ความตั้งใจของผมนะครับวันนี้ กะว่าจะพาท่านผู้ชมอยู่ชมพระอาทิตย์ตก ที่ลานหินแตกนะครับก็รู้สึกว่าเดินกลับออกมาแล้วนะครับ ถึงบริเวณฐานพัชรินแล้วนะครับ เป็นยังไงไม่ทราบนะครับเรียนอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับ นะบริเวณลานหินแตกหรือ แหล่งท่องเที่ยวลานหินปุ่มโรงเรียนการเมืองนะครับถ้ามาคนเดียว นะครับแม้แต่กระผมหนุ่มเสืออยู่ที่นี่ก็จริงอยู่ ถ้าไปคนเดียวเนี่ยมันเปลี่ยวเปลี่ยว ไม่เคยมีอะไรนะครับแต่รู้สึกว่าเหมือนกับ มีอะไร เห็นเราอยู่ <laughs> พูดแล้วขนลุก <laughs> นะก็ ความคิดทุกครั้งจะเป็นลักษณะนี้นะครับก็เลยเดินกลับออกมาเลย เอาละครับพบกันทริปหน้านะครับ ภาพสวยๆจะนำมาฝากท่านผู้ชม